สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ support ให้กันและกันที่ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจ support ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันด้วย ส่งพลังงาน energy ดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะ story ความรักเรื่องราวของคุณได้รับทราบกันเป็นเกียรติมากๆเลยทีเดียวนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่าเรื่องราวนะคะของแต่ละคนไปต่อได้หรือไม่ได้ยังไงรับไว้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ โอเคค่ะ topic ของเราวันนี้เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่า ใครนะคะอยากมาหาคุณใจจะขาดรอนๆนะคะ ใครอยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดรอนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสามภาพ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดู สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรา ใครนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดรอนๆละ <laughs> เรามาดูซิ ใครกันนะ เป็นคนที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ The Tower โอ้ The Tower อะไรที่มันกระทันหัน อะไรที่มันกระทันหันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เก้าไม้เท้า มันเป็นความเจ็บปวดเสียใจนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ผ่านศึกสงครามนะคะ <laughs> ในชีวิตมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักหรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่เขาเป็นคนสู้นะคะ สู้ชีวิต แล้วก็สู้ด้วยถึงแม้จะ ต้องเจอเรื่องอะไรต่างๆ ไม่ยอมแพ้นะคะ Hermit อืม คนคนนี้เป็นคนที่ชอบ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ชอบค้นคว้าทำงานชอบคิดนะคะ เป็นนักคิดนัก พัฒนา นะคะ พัฒนาตัวเอง พัฒนาองค์กร ชอบมี พื้นที่ส่วนตัว สเปซ นะคะ โอ้ เป็นคนทางไกลก็ได้ค่ะ เป็นคนที่คุณน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว <laughs> นะคะ เป็นคนที่อาจจะจบกับคุณมาแบบกระทันหัน เป็นคนที่ นิ่งเงียบไปหรือว่าคุณเดินจากเขามาก็ได้นะคะ อะไรที่มันจบมันพังลงอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เขาก็ยังคงที่จะไม่ยอมแพ้ยังคงสู้อยู่นะคะ คนนั้น คนคนนั้นเป็นคนที่ทำงานหนักมากค่ะ ทำงานหนักเป็นคนที่จริงจังในชีวิตนะคะ เป็นคนที่เป็นนักคิดนักการจัดการ เป็นคนที่หนักแน่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ มีความอ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟในตัวนะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักมาก จริงจังนะคะ ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ ธาตุ ธาตุดินนะคะ ธาตุดิน ราชาเหรียญ ผู้ซึ่งมีความมั่นคง มีความอบอุ่น คนจิตใจดีนะคะ มั่งคั่ง <laughs> หน้าที่การงานการเงินมีพร้อมทุกอย่างนะคะ เป็นคนมีความสุข ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นคนทางไกล เป็นคนที่ คุณเจออย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างนะคะ จบลงกระทันหัน หรือพังลงกระทันหัน แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตมาอย่างเยอะแยะมากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการงานนะคะ ผ่านศึกสงครามความเจ็บปวดเสียใจมาเยอะแยะ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เป็นนักสู้ แล้วก็เป็นคนที่ อึดนะคะ อดทนมากๆเลยทีเดียว ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น นะคะ แล้วก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ เหมือนกับชีวิตเขาจะต้องคิดในเรื่องของ การบริหารการจัดการนะคะ เอ่อ บริวารของเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานอะไรนะคะ มีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว มีความมั่นคงมากๆเลย และเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ มี มีความเป็นผู้ใหญ่สูง แล้วก็มีเหตุผลมากๆเลยทีเดียว จะทำอะไรนะคะ จะต้องทำให้ได้แบบที่ ทุกอย่างมันจะต้องเป็นจริง จับต้องได้นะคะ มองโลกในความเป็นจริง แต่ก็มีความดื้อในตัวนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ มีความดื้อ ดื้อหรือดื้อเงียบธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มั่นคงมากมั่งคั่งนะคะ <laughs> จับต้องได้เข้าถึงได้ คุณจะรู้สึกว่า โอ้ เขารู้สึกมีความมั่นคง แล้วก็แต่ว่าจะมีความที่แบบดื้อเงียบ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความประสบความสำเร็จในตัวในตัวเอง ถึงแม้ตอนนี้ว่าเขาจะไม่มีความ ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่อนาคตเขาจะประสบความสำเร็จมากๆ แน่ๆค่ะ บุคคลคนนี้นะ มี private zone เป็นของตัวเองค่ะ Hermit นะคะ การปกป้องการดูแลหัวใจของตัวเอง แล้วก็การพัฒนาตัวเอง การค้นคว้า การพัฒนาความคิด การพัฒนาหน้าที่การงาน การเงินอะไรของเขาดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดูนิ่งๆ ดูน่าเบื่อ ดูไม่หวือหวา ดูไม่ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าช้าๆ เฉยๆนะคะ แต่ว่ายังไงคน ยังไงคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาแน่นอน เพราะเขาจะมั่นคงมากๆ เขาจะอยู่ตรงนี้ เขาจะอยู่ตรงนั้น <laughs> นะคะ รอคอยคุณอยู่ อยู่ อยู่ตรงนั้นแบบสี่ถ้วย เห็นไหมคะ อยู่ตรงนั้นแบบเซ็งๆ น่าเบื่อ อาจจะเป็นคนขี้เบื่อสักหน่อยเวลาที่อยู่กับอะไรนานๆนะคะ หรือว่าสถานการณ์อะไรไม่ได้ดั่งใจอาจจะดูน่าเบื่อนะคะ แต่เป็นความรักที่ดูแล้วเป็นความรักที่ระยะยาวนะคะ ที่สามารถพัฒนาไปในทางที่แต่งงานกันได้นะคะ เรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรไม่มีปัญหา <laughs> นะคะ สำหรับเขาคนนี้ไม่มีปัญหานะคะ คือมีพร้อมมีอะไรทุกอย่าง อาจจะเป็นนักธุรกิจหนุ่มนักธุรกิจหน้าที่การงานดีนะคะ ผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ได้นะคะ ผู้นำระดับหัวหน้านะคะ มากๆเลยนะคะ ก็คือแต่ข้อเสียของเขาก็จะเป็นคนที่มั่นคงก็มั่นคงเกินไป บางทีก็จะนิ่งดูน่าเบื่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะ นะคะ ก็คือแต่ว่ามันก็คือเป็นระยะที่ อ่า เป็นความรักที่ระยะยาว ความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ที่สามารถที่จะแต่งงานได้มั่นคง ช้าๆค่อยเป็นค่อยไป step by step เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆนะคะ เอ่อ เช่นการแสดงออกคำพูด พูดจริงทำจริงชัดเจนนะคะ มีความเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วก็อยากเห็นตัวตนจริงๆของคุณด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ แล้วก็อยากเห็นความเป็นตัวตนของคุณที่แท้จริงของคุณมากๆเลยทีเดียว คุณกับเขาอาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็ได้นะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วคุณกับเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันที่คล้ายกันนะคะ เช่นมีการที่ประสบเรื่องของความรักในอดีตมาเจ็บปวดสาหัสเหมือนกันนะคะ จนกระทั่งเวลาที่มาเจอกันรู้สึกว่าดึงดูดใจถูกชะตาต้องมนนะคะ เหมือนกับเดซินี่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แล้วก็รู้สึกมาเติมเต็ม แล้วก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นระยะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็นิ่งๆเงียบๆแบบผู้ใหญ่นะคะ เขาเป็นคนที่ <coughs> มั่นคงอบอุ่นแล้วก็จิตใจดีนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เป็นคนที่นิ่งมั่นคงแต่ทำทุกอย่างที่แบบชัดเจนนะคะ เป็นคนที่มั่นคงต่อความคิดด้วย แล้วก็มั่นมั่นคงต่อความรู้สึกตัวเองไม่ไปไหนนะคะ จนเหมือนกับดื้อนะคะ ชอบก็ชอบ นิ่งก็คือนิ่งเลยอะไรแบบนี้ <laughs> นะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ใครอยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดรอนๆนะคะ เป็นคนทางไกลได้ค่ะ เป็นคนธาตุดินได้ นะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน หรือว่าเจออย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าตอนนี้หลังจากนั้นตอนนี้ก็มีเรื่องอะไรที่จบลงไปนิ่งยังลงไปอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นคนที่มีเรื่องราวอดีตนะคะ ที่ผ่านมารักสามเศร้าหรือว่าอะไรปัจจุเอ่อมันทำให้หนักหน่วงมากๆ แต่เขาก็เป็นคนนักสู้ เป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้นะคะ ยังดื้อยังจะต้องทำอย่างนั้นให้ได้ มีความมั่นคง มีความเป็นผู้ใหญ่สูงอบอุ่นมากๆ เป็นเดสตินีนะคะ ที่ทำให้เขาได้มาอยากมาเจอคุณ อยากมา เอ่อ ได้มาหลงรักคุณ เป็นคนที่ขี้เบื่อในบางครั้ง แล้วเป็นคนที่มีโหมดที่จะอยู่คนเดียว นิ่งๆอยู่คนเดียวเพื่อคิดเพื่อบริหารการจัดการความคิด แล้วก็ธุรกิจอะไรการงานของเขานะคะ ประมาณนี้คนกองที่หนึ่งนะ ไพ่สวยงามมากๆนะคะ <laughs> สวยงามอยู่ สวยงามอยู่นะ โอเค ยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline แล้วก็พลังงานนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนนะ มีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะ ใครนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดรอนๆ <laughs> เรามาดูซิ ใครเอ่ย ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่สองค่ะ โอ้ ราชาถ้วย ธาตุน้ำได้ค่ะ ผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีคนหนึ่ง <laughs> ออกมาแล้ว โอ้ ออกมาทั้งสามตัวตนเลยทีเดียวนะ เอ่อ เขาเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีมากๆ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ค่ะนะคะ เป็นธาตุน้ำได้ ธาตุไฟได้ อ่า เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณสิบกว่าปีก็ได้ หรืออายุน้อยกว่าคุณสิบกว่าปีก็ได้ค่ะนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก อบอุ่นจิตใจดี ขยัน ขยันแล้วก็บ้างาน มีความอีโก้ มีความพราวนะ อาจจะเป็นรักครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้ ถ้าเขาอายุมากเยอะ อายุมากกว่าคุณนะคะ เป็นคนมีเหตุผลมากๆค่ะ มีเหตุผล แล้วก็มีอารมณ์เรื่องของความโรแมนติก ความรัก เป็นคนมีความสวีทหวาน เป็นคนโรแมนติกค่ะ เป็นคนชัดเจนจริงจังจริงใจ แล้วเป็นคนหนักแน่นมากๆ พูดจริงทำจริงนะคะ ขึงขังดุดันมากๆเลยทีเดียวนะคะ เวลาที่อยู่ในหน้าที่ เวลาที่อยู่ในระดับผู้บริหารนะคะ เป็นคนทำงานเก่งทุกอย่าง เป็นคนคนนี้เป็นคนเก่งทุกอย่างค่ะ ทำอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆด้วย ก้าวไม่ท้าเป็นการที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่ยอมแพ้ต่อขวากหนาม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาจะเจ็บปวดสาหัสแค่ไหน พร้อมลุยนะคะ พร้อมสู้ พร้อมเจ็บปวด พร้อมเสียใจ เพราะว่า อยากได้หัวใจคุณมาครองนะ โอ้ อ่ากองที่สองสวยงาม ตัวตนของเขาขึ้นเยอะมากชัดเจนนะคะ เขานะคะเป็นทั้งธาตุน้ำธาตุลมได้ธาตุไฟได้นะคะ เป็นคนที่ ถ้าถ้าบางคนก็มีเสน่ห์มากๆค่ะเป็นเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ อาจจะดูมีสาวๆชอบเยอะหรือว่าเป็นเป็นสาวที่มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ โดนตาโดนใจแล้วก็ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยทีเดียว หล่อสูงคมคายนะคะ มีความเป็นพราวของความเป็นผู้นำนะคะ หนักแน่นมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาอะไรยังคงอ่อนกว่าวัยยังคงสมวัยอยู่นะคะ ดูแลตัวเองดีมากๆเลยทีเดียว มีความเป็นผู้นำและมีความสะอาดสะอ้าน คือมีความแบบลุคดูดีมากๆเลย ทำให้คุณโดนตาโดนใจ ต้องตาต้องใจตกหลุมรักซึ่งกันและกันทีเดียว เพราะว่าตัวตนของคุณก็เก้าเหรียญเหมือนกันนะคะเก้าเหรียญคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างในตัวตนของตัวเองเหมือนกัน มีหน้าที่การงานอะไรดีอยู่แล้วค่ะ เลี้ยงดูตัวเองได้ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองณตอนนี้ แฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ อาจจะดูภายนอกอาจจะดูเหมือน ยังไม่พร้อมที่จะ มีใครหรือว่าแต่งงานกับใครก็ได้ ดูคุณแฮปปี้หลั่นล้ามากๆเลย หรือว่าดูภายนอกอีกบุคลิกหนึ่งคุณอาจจะดูเหมือนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ดูดีมีเสน่ห์สวยน่ารักขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดนี้ก็น่าจะมีคนมีเจ้าของแล้วอะไรประมาณนี้ ทำให้รู้สึกว่าเข้าถึงคุณยาก เข้าถึงอะไรยาก แต่เขาก็จะสามารถมัดใจนะคะ มัดการกระทำมัดความรู้สึกของเขามาจากคุณได้นะคะ ถ้าคุณมีหลายคนที่มาชอบคุณนะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับนะคะ ตัวตนทั้งสี่ ตัวตนนี้ทีเดียว ในชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนที่ ใครก็ได้เข้ามาสองคนทีเดียวพร้อมกัน เช่น เวลาที่คุณโสดเนี่ยนะคะ แล้วคุณเปิดใจ ที่จะคบใครหรือว่าจะเริ่มเริ่มคุยกับใคร มันจะมีเข้ามาสองคนสามคนในชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ ให้ได้คุยให้ได้เลือกนะคะ ให้ได้นี่ให้ได้แบบ คอนแทคอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ จะไม่แบบเข้ามาทีเดียวอะไรแบบนี้ จะไม่เข้ามาคนเดียวทีเดียวแล้วคุยคนเดียว จะแบบคุยหลายคนแล้วก็ค่อยเลือกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณได้รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าคนนี้ เอ๊ะ หรือว่าคนนี้ก็ได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ มันจะมีในเซนส์และในความรู้สึกของการกระทำคำพูด แล้วก็คนที่จริงจังชัดเจนที่สุดที่ใช่ที่สุด คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนนี้แหละคือคนเดียวคือคนที่ใช่ นะคะของคุณ <laughs> นะ ก็คือไพ่ คือครอบคลุมด้วยสามจักรพรรดินี้นะคะ สี่จักรพรรดิเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่เขาอ่ะเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ มีเหตุผลมากๆ นิ่งมากๆ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ อบอุ่นจิตใจดีนะคะ พร้อม support พร้อมดูแลดูแล พร้อมเปย์นะคะ เป็นคนชัดเจนเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆนะคะ คือเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ หน้าที่การงานการเงิน มีมีความอ่อนไหว มีความอ่อนโยน มีความโรแมนติกแล้วนะ มีความสวีทหวาน แต่ก็มีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งแกร่งนะคะ ภายในใจตัดก็คือตัดจบก็คือจบปกป้องหัวใจตัวเองได้ ถึงแม้อดีตที่ผ่านมาจะผ่านศึกสงครามมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ก็พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเจ็บ พร้อมที่จะสู้ เพราะว่าอยากได้หัวใจคุณมาครองนะคะ ทำงานเก่งขยัน และเป็นคนที่ทัศนคติไกล มองการไกลนะคะ มองอ่า พุ่งไปยังข้างหน้าเลย ยังสิบปีเลยว่าอนาคตชีวิตเขาจะเป็นยังไง จะต้องทำแบบไหน การบริหารการธุรกิจต่างๆ ควรจะไปแบบไหน ทุกอย่างมันจะเป็น step by step แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใช้เวลาการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลและชัดเจนมาก แล้วก็มองความเป็นจริงเป็นหลักในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เวลากับใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เหมือนที่เขาใช้เวลากับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาครอบครองหัวใจของเขา แล้วก็ ตัวของเขาทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ได้แต่งงานนะคะ เขาอาจจะเป็นรักครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้ การแต่งงานในครั้งนี้นะคะ เขาอยากแต่งงาน แล้วก็เป็นคนที่อายุห่างคุณมากๆก็ได้ แต่ถ้าห่างมากเขาก็ยังมีความแบบเป็นคนที่หล่ออยู่นะ ดูดีมีเสน่ห์สวยอยู่นะ นะคะ ดูอ่อนกว่าวัย ดูดี แต่งตัวดีนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ คมข่ายสูงเท่ <laughs> แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีเซนส์ที่ดีนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์ที่ดี แล้วคุณก็เซ็กซี่ แต่งตัวน่ารัก แต่งตัวสม ตัวตนของตัวเอง มีบุคลิกภาพโดดเด่นในตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาอยากมาหาคุณมากๆใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ และคุณก็ happy มีความสุขขนาดนี้นะคะ แถม โพสโซเชียลหรือว่าอะไรต่างๆ ทำให้มันเป็น positive ทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งมองคุณยิ่งมีความสุข เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขาก็ยิ่งมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นคนทางไกลได้นะคะ คนที่เป็นความต่างจากคุณก็ได้นะคะ อายุต่างหรือว่าความต่างได้หมดเลยนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่สองใครอยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดรอนๆละนะคะ <laughs> มีหลายคนเหลือเกิน หรือว่าหลายสี่ สี่ตัวตนนี้นะคะ สี่จักรพรรดินี้จะรวมเป็นหนึ่งจักรพรรดิคนเดียวใน ใน เอ่อ ลักษณะ สี่ลักษณะในหนึ่งคนก็ได้นะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟได้ คนนี้ คนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ ในระดับผู้บริหารได้นักธุรกิจหนุ่มก็ได้ คนทางไกลได้ค่ะ คนที่เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ มีเหตุผลชัดเจนมาก มีความโรแมนติกในตัวเวลาที่คุณอยู่กับเขา คุณจะรู้สึกว่า มันหวานมากๆเลย มันสวีท มันโรแมนติก เขาอยากพาคุณไปไหนทุกที่ เขาจะยิ้ม เขาจะมีความ หน้าเปื้อนยิ้มตลอดเวลานะคะ จิ้มลิ้มกับคุณนะ หยอกคุณ น่ารักกับคุณน่ะนะคะ ทำให้คุณแบบ ละลาย <laughs> ประมาณนี้แล้วก็คุณก็จะทำให้เขาละลาย เพราะความเซ็กซี่ ความน่ารักของคุณ ความสวย ความมีเสน่ห์นะคะ ความเย้ายวนของคุณนั่นเอง คนกองที่สองนะ แล้วก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวมากๆ ด้วยความเป็นผู้นำแล้ว ภาวะผู้นำ การทำงานเก่ง มีความเด็ดเดี่ยวชัดเจนตรงๆ แต่ความยุติธรรมย่อมชอบความยุติธรรมนะคะ ปกป้องหัวใจตัวเองได้ ตัดก็คือตัดจบก็คือจบเหมือนกัน พูดจริงทำจริงนะคะ นิ่งเงียบแต่มีเหตุผลมีหลักการมากๆค่ะ คนคนนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่สองนะ ยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะ อยากให้ทุกคนสมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครอยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดรอนๆ มาดูซิ เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สาม อัศวินเหรียญ อืม คนที่นิ่งๆ <laughs> คนที่นิ่งๆ เงียบๆ นะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่ไกลๆนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันมีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงอยู่ เหมือนกับ มีความมั่นคงแล้วมี มีการรอการพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ ไปในทางที่ดีมากๆ เป็นคนที่ไม่ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมต่ออุปสรรคใดๆ เป็นคนธาตุไฟได้ค่ะ พร้อมลุย พร้อมสู้นะคะ กับ อุปสรรคต่างๆนานาเลยนะคะ คือไม่ยอม ยังไม่ ยังไม่ท้อแท้ไปไหน เห็นไหมคะ ถึงจะมีอุปสรรคแปดดาบ หรือว่าตอนนี้ยังมาไม่ได้ ไม่ว่าจะติดในเรื่องของสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ค่ะ คนทางไกลนะคะ คนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ นิ่งๆเงียบๆ มีความชัดเจนเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ตัดก็คือตัดจบก็คือจบนะ คิดว่า เขามีอดีตในเรื่องของรักปัญหาสามเศร้ามาก่อนแน่นอน หรือถ้า ถ้าไม่มีคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องอะไรกันที่ทำให้ให้ไม่เข้าใจกันรู้สึกเสียอกเสียใจกันเกิดขึ้น แล้วคุณตัดจบเข้ามาหรือเปล่านะคะ เขายังคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ Infinity ความคิดถึงความรู้สึกคิดถึงมากๆ ความที่คุณอยู่ในภายในหัวใจความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ มันติดกับบางสิ่งบางอย่างที่มาไม่ได้ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ วิตกกังวลแล้วก็เสียใจมากๆ ทำได้แต่ความคิดถึงที่มันวนเวียนอยู่ภายในหัวใจเขา คนคนนั้นอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้ค่ะ ธาตุลมเป็นคนที่มีเป็นความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้อบอุ่นจิตใจดี เป็นคนที่ชัดเจนตัวเองนะคะ นิ่งๆ ตัดคือตัดจบก็คือจบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ธาตุไฟได้เหมือนกัน เป็นนักสู้ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ มีความชัดเจนในตัวเองสูง อ่า แล้วก็ คนทางไกลเนาะ เป็นคนบางทีก็นิ่งๆเงียบๆไปเลยนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะดูน่าเบื่อแต่ดูมีความ มีการพัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดีในอนาคตนะคะ มีความชัดเจนนะคะ คนคนนี้ถ้าเป็นตัวตนของเขาราชาดาบเขาจะเป็นคนที่ บอกเลยเป็นความคนที่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ มากๆ ความคิดที่ชัดเจน ความจริง ความชัดเจน ความเป็นของแท้ ความคนที่มีเหตุผลนะคะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ไม่ใช้อารมณ์เลยนะคะ เป็นคนธาตุลมอย่างที่บอก มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผลชัดเจน เป็นอะไรที่ ชัดเจนมากๆค่ะ แล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะด้วย มีเหตุผลสุดๆ มีเหตุผลสุดๆนะคะ เป็นราชาคิดนักคิดเลยทีเดียว <laughs> คิดเยอะคิดมาก คิดจนปวดหัวนะคะ อะไรแบบนี้ คิดจะแบบต้องคิดทบทวนคิดให้ดีนะคะ จะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดี จะตัดสินใจจะเลือกใครจะไปต่อยังไง เขาต้องคิดให้ดีมากๆทบทวน เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้คิดแล้ว และเขาเลือกคุณเขามาหาคุณแล้ว เขาตัดสินใจแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขาเลือกแล้วคิดแล้ว แล้วก็ใช้ ใช้ความคิดของเขาแล้ว เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาอาจจะทำให้เขาเจ็บปวดมากๆ ก็เลยเป็นคนที่ต้องคิดแล้วก็ ไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช้อารมณ์เป็นหลัก เพราะว่ามันจะทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาใช้อารมณ์แล้วแล้วก็นะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจ ถ้าเกิดเขา อืม โดน ปักโดนแทงหัวใจให้เจ็บช้ำนะคะ <laughs> คนคนนี้น่าจะมีเรื่องราวของความเจ็บปวดมาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะ แล้วก็ <clears throat> อาจจะเป็นคนที่ แต่ในความที่เขาเป็นอาจจะนิ่งๆเงียบๆบางทีอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีในโมเมนต์ของความโรแมนติกบ้างนะ อย่างที่บอกค่ะเป็นคนตรงๆนะคะพูดอะไรตรงๆ ความรักอาจจะดู ช้าๆน่าเบื่อแต่ว่าเป็นความชัดเจนนะคะ มีเหตุผลนิ่งๆชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้ นะคะ ไม่ยอมแพ้ในต่อในอุปสรรค ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะแปดดาบติดอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ได้ สิ่งที่ยังทำไม่ได้ หรือ หรือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้ากันแล้วก็ แน่นอนนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลย อยากจะมาหา อยากจะอะไรนะคะ อยากจะมาหา อยากเดินทางมาหา แต่ถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่มียังไงนะคะ เขาอาจจะเป็นความรู้สึกตอนนี้แหละที่ว่าเขายังเดินทางมาไม่ได้เลยนะคะ เหมือนกับพร้อม พร้อมรอการไปต่อ พร้อมรอการที่จะสู้ต่ออุปสรรคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ณตอนนี้อาจจะเป็นทางไกลสถานการณ์ตอนนี้ที่ติดบ่วงอยู่กับปัญหานั้น ที่ติดบ่วงกับ สถานที่บินมาไม่ได้หรือว่าอะไรยังไง ก็แล้วแต่มันทำให้รู้สึกเสียใจ รู้สึก เศร้าเสียใจเหลือเกินนะคะ ได้แต่คิดถึง Infinity เป็นความรู้สึกคิดถึง ที่มีแรงพลังนะคะ หาคุณอยู่นั่นเอง ที่มีแรงดึงดูดหาคุณอยู่นะ เดี๋ยวมาขออีกหนึ่งใบเพิ่มเติมซิ ว่าอยากจะขยาย อีกหนึ่งใบค่ะ จะเป็นยังไง อ๋อ คนที่มีปัญหากับคุณก่อนหน้านี้แหละ ที่มีเรื่องมีราวกันนะคะ เหมือนคุณกับเขามีเรื่องมีราวมีปัญหากัน เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรือปัญหาอะไร ของ กันและกันที่ทำให้รู้สึกว่า เอ่อ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ใช้ วิธีที่ทำให้คนหนึ่งเสียใจหรือว่าเจ็บปวดหรือใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้อะไรที่ไม่ ไม่ถูกต้องนะคะ เหมือนทำให้คุณ เสียใจออกมาก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ เจ็ดดาบ นะคะ มันเป็นอะ มันเป็นการแอบลอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แอบขโมย แอบหนีไป แอบแบบ ทำไม่ดีอะนะคะ ประมาณนี้ นะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกอยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดจังเลย คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ แต่มันทำอะไรไม่ได้นะคะ มันติดอยู่ตรงนั้น มันทำอะไรไม่ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะคะ รู้สึกว่า เสียใจนะคะ เจ็บปวดเสียใจเหลือเกินนะ ประมาณนี้คนกองที่สามนะคะ ใครอยากเดินทางมาหาคุณใจจะขาดรอนๆ คนที่เป็นคนธาตุลมได้ค่ะ ธาตุไฟ มีความเป็นผู้นำ อบอุ่นจิตใจดี นิ่งเงียบชัดเจนตรงๆนะคะ คนทางไกลได้ นะคะ เหมือนเขายังคงคิดถึงคุณเหมือนเดิมๆ อยู่ที่เดิมๆ ทำอะไรเหมือนเดิมๆ คิดถึงเสมอ คิดถึงตลอด คิดถึงอยู่ภายในใจ อยู่เสมอ เจ็บปวดและเสียใจนะคะ เจ็บปวดและเสียใจนะ กับอะไรที่ติด ติดอยู่ตรงนั้น ทำอะไรไม่ได้มาไม่ได้นะคะ มีเรื่องทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ หรือว่าคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ดีเกี่ยวกับตัวเขานะคะ อะไรประมาณนี้ คนกองที่สามนะคะ ยังไงก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ แล้วก็เป็นพลังงานนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ